สุขใดเล่า จะเท่าวันศุกร์นี้ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับไอ้เจมส์นะครับไอ้เจมส์หารถราคาแสนกว่าบาทมาขายให้เนี่ยนะครับผมจะเอาไปต่อเทรลเลอร์ผมจะเอาไปต่อถังหว่านปุ๋ยนะครับในหน้าหว่านปุ๋ยในสวนนะคุณผู้ชมนะครับสวนยางนี่ก็หว่านปุ๋ยนี่ก็ต่อเทรลเลอร์นี่ก็หว่านปุ๋ยสบายคุณผู้ชมมาในราคาสบายกระเป๋านะครับคันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพนะคุณผู้ชมนะเห็นแบบไหนไปแบบนั้นคุณผู้ชมไม่ได้ปรับแต่งอะไรให้นะครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายสารเหลวให้ต้องแจ้งก่อนนะครับต้องคุยกันตรงๆก่อนว่าคันนี้พี่เจมส์ขายตามสภาพปกติแล้วคันตามสภาพก็จะไม่ได้เปลี่ยนถ่ายสารเหลวคุณผู้ชมนะครับก็รถก็ตามอายุนะคุณผู้ชมนะคันนี้อยู่ประมาณปี 50 51 18 19 ปีแล้วคุณผู้ชมนะครับนะยางหน้าก็แบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยยางหลังเจ้าของก็เปลี่ยนมาให้แล้วคุณผู้ชมทั้งสองเส้นแหละนะครับไปสภาพแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีผุมีอะไรบ้างคุณผู้ชมรถขายตามสภาพนะครับไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรคุณผู้ชม ชั่วโมงก็อย่าไปถือสามาเลยคุณผู้ชมนะครับเอาไปใช้ในสวนมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคุณผู้ชมไม่รู้ชั่วโมงเท่าไหร่คุณผู้ชมนะครับน่าจะเยอะแล้วแหละคุณผู้ชมนะครับแต่ก็เอาไปเถอะเอาไปใช้เองนะคุณผู้ชมนะไม่ได้ไปรับจ้างใครเอาไปต่อเทรลเลอร์นะคุณผู้ชมนะครับเอาไปต่อหว่านปุ๋ยในสวนนะคุณผู้ชมเนี่ยยาง <coughs> เจ้าของเก่าก็เปลี่ยนให้คุณผู้ชมตากฝนมาหลายวันแล้วคุณผู้ชมนะเจ้าของก็ทำให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมมันอาจจะมีแบบรั่วซึมบ้างมาตามอายุนะคุณผู้ชมนะคันนี้คันนี้ตามอายุนะครับตามสภาพอันนี้พี่เจมส์ก็ใส่ให้ไปใหม่คุณผู้ชมก็ไปต่อเอาคุณผู้ชมนะครับยางก็ยังสวยคันนี้นะยางยังสวย L3408 นะครับตัว DT ปีประมาณปี 50 51 18 19 ปีคุณผู้ชม เบาะเบอะนะ เบาะพี่เจมส์เปลี่ยนให้ใหม่ อันไหนพอได้ก็เปลี่ยนให้คุณผู้ชมนะครับอันไหนพอได้ก็จะเปลี่ยนให้ <coughs> อันนี้ก็เดิมๆเขานะคุณผู้ชมงงแงะคุณผู้ชมตามสภาพแต่ก็ยังใช้งานได้คุณผู้ชมนะไม่ได้เลวร้ายหรอกเอาไปใช้เองไม่ได้รับจ้างใครคุณผู้ชมดีกว่าเราไปวานเขานะคุณผู้ชมนะมีรถเป็นของตัวเองนะครับ 159,000 บาทนะครับพี่เจมส์ขายไปแบบนี้ไปใบดันกับตัวรถนะคุณผู้ชมนะเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ083นะครับ538 8071อ่ะไปดูระบบกันดีกว่าคุณผู้ชมพี่เจมส์ว่าก็โอเคแหละคันนี้ครับน่าใช้ไม่ต้องไปไว้วานใครซื้อมาเองใช้เองคุณผู้ชมไปดูระบบกัน มาครับคุณผู้ชมนะครับคลิปที่2นะครับพี่เจมส์จะพาดูระบบนะเดี๋ยวพาดูระบบก็ถือว่าเอาได้เลยคุณผู้ชมไปใช้งานในไร่ไปใช้งานในสวน นะครับอ่ะ ก็พอเอาได้คุณผู้ชมไม่ได้เลวร้ายหรอกคันนี้18 19 ปีแล้วนะครับอ่ะ มาดูน้ำกัน น้ำก็วนปกติคุณผู้ชมนะครับไม่ดันไม่ไอหรอกคันนี้ คันนี้ไม่ดันหรอก คันนี้นะครับฟังเสียงเครื่องเสียงวาล์วก็ยังเอาได้นะคุณผู้ชมนะครับยังอยู่ได้อีกหลายปีคุณผู้ชมคันนี้นะครับพี่เจมส์ฝากด้วยนะครับคันนี้พี่เจมส์ขายตัวเปล่านะไปสภาพแบบนี้นะ